ก็ปกติเวลาเรามีความรักเราก็จะเรียกคนนั้นว่าที่รัก ก็คลั่งรัก
นี่ ก็ยอมรับไปเลย
<laughs> ก็ยอมรับ พอรู้สึกว่าได้มาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม ก็รู้สึกว่าอยากรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้นานๆครับ ใช้คำว่าเป็น คนที่รักกันมากๆแล้วกันครับ หรือว่าเรียกว่าคู่หมั้นดี น่าจะแต่งงานกันเร็วๆนี้
มันชัดเจน ชัดเจนไหมคะ
ใช่ครับเป็นคน
เป็นคนชัดเจน
ชอบ <laughs> ชอบคนชัดเจนก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละ ครับผม
หลายคน
อย่างเช่นการเรียกเธอไม่ถนัดเรียกที่รักได้หรือเปล่า
เออ
เออ ก็ใช่ <laughs>
อาการมันเป็นยังไงซีบอกน้องหน่อยสิ
อาการยังไงดีครับ
เออ
ก็ปกติเวลาเรามีความรักเราก็จะเรียกคนนั้นว่าที่รัก
มิวไม่ได้เรียกมิว
เรียก <laughs>
จริงไหมแล้วจริงไหมเวลาที่แบบคนมีความรักเขาจะแบบดูเด็กลงไปเยอะ
ผมคิดว่ามันน่าจะย้อนกลับไปเรื่องมีความสุขแล้วกันครับเหมือนถ้าตัวเรามีความสุขไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามเรื่อง in relationship เรื่องการใช้ชีวิต
เออ
เรื่องการทำงานเนี่ยมันก็จะส่งผ่านมาเอง
อย่างในรถน่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือมันตามสคริปต์
ก็แบบ เออ
เนี่ย
บอกหนูหน่อย
ในเรื่องในรถเพราะว่าปกติอ่ะเขาจะมีสคริปต์มาให้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไร
อ๋อครับ
แต่อันนี้คือเป็นเรื่องจริงหรือเป็นตามสคริปต์ที่ ก้อยเขาให้มา
ต้องบอกเลยว่า กว่าที่จะ on air นะครับ ผมตรวจ3รอบ
กี่ดาวกี่ดาว
อันนี้ตัดออกประมาณ3รอบแล้ว
เพราะว่า
ของจริงน่าจะหนักกว่านี้เยอะ
โอ้ตัดอะไรไปเยอะ
<laughs> ช่วยกันดูช่วยกันดูก็ช่วยกันดูครับผมว่าเอ๊ะอันไหนควร on air ดีอันไหนไม่ควร on air ดีว่าเหมือนอันไหนเหมาะที่จะให้คนอื่นได้ดูอันไหนเหมาะเก็บไว้ดูกันเองอะไร คือผมรู้สึกว่าเหมือนที่ผ่านมา ก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปก็ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดแหละเหมือนเราก็ใช้ชีวิตของเราไป ก็ เรียกที่รักไปของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าในเหมือนตอนก่อนหน้าได้มีโอกาสไปร่วมงานกับก้อยนัตตี้ดรีมครับผมแล้วทั้ง3คนก็แบบเหมือนก็สนิทกันนี่แหละรู้สึกว่าอยากจะเอาเราทั้งสองคนเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังจังเลยว่าเหมือนเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาเป็นยังไงก็ไปตามที่ทุกคนได้ดูกันก็รู้สึกว่าก็คงเป็นโอกาสที่เหมาะแล้วก็เหมือนก็อยากได้ให้ทุกคนได้เห็นว่าเหมือนสิ่งที่เราผ่านมามันมีอะไรบ้างและปัจจุบันเราเป็นยังไงบ้างถึงเราได้ออกมาพูดเรื่องนี้
กับอนาคตเรามองกันยังไงบ้างสำหรับ ความรักของเรา
ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกวันครับผมให้ทุกวัน happy กันมากที่สุดเพราะรู้สึกว่าได้มาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม ก็รู้สึกว่าอยากรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้นานๆครับ
แสดงพี่มิวก็ไม่เขินหลายคนมองว่าเราคลั่งรัก
ก็คลั่งรัก
นี่ก็ยอมรับไปเลย
<laughs> ก็ยอมรับ
เออ
แล้วก็
อ่ะแล้วอย่างคุณตุลน่ะเขาเป็นยังไง บ้างเขา
เขาข้างกับเราไหม
ข้างรักเหมือนกันเขาข้างรักหรือเขามีความกังวลอะไรบ้างเพราะในสิ่งที่เขาพูดมันก็ยังมีความกังวล
เขาก็เป็นคนที่มีวิธีการแสดงออกความรักในแบบของเขาที่น่ารักเหมือนกันครับผม แล้วก็เรื่องความกังวลไหม ผมว่าทุกคนก็มีความกังวลเรื่องนี้แหละ คือไม่ว่าจะเป็นใครเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ในแน่นอนว่าเราทำงานอยู่ในตรงนี้ ก็แน่นอนว่าทุกคนมีความกังวลแหละไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าสังคมมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆที่เหมือนก็จะอิสระมากขึ้นแล้วกันในการที่แบบใช้ชีวิตของเรา
เชื่อว่ามันจะต้องมีช่วงที่แบบพี่มิว มีความแบบอึดอัดอยากพูดอยากบอกทุกคนแต่มันแบบ
อืม
เออ
ก็ท่าน
แล้วณเวลานั้น
เอ
จับมือกันยังไงหรือบอกกันยังไงสองคน
คือเหมือนเราตกลงกันตั้งแต่แรกครับผมเรื่องการที่เราไม่ได้เปิดไม่ได้ปิด
อืม
เรื่องความอึดอัดมันอาจจะมีแค่บางช่วงแล้วก็อาจจะไม่ได้หนักมากขนาดนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตของเราไปนั่นแหละ
เออ
แล้วก็แล้วแต่ว่าใครที่ได้มาพบเจอเรามากกว่า เหมือนแบบใครที่ได้มาเจอ ก็รู้ว่าทั้งสองคนใช้ชีวิตกันยังไงแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่า เหมือนถ้าถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมก็ค่อยมาเล่าให้ทุกคนฟังละกัน
ไม่ด้วยความที่เราเป็นคนข้างรักไงอยากแบบโกนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตะโกนก็ตะโกนให้เขาเห็นอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
เขาล่ะ
เขาก็ยินดีครับ <laughs> เขาก็น่ารักเหมือนกัน
เออ
ถ้าอย่างนี้นับวัน anniversary ยังไงบ้าง
นะวัน anniversary อะไร
เออ
ก็น่าจะนับวันที่ตกลงเรื่อง relationship แล้วกัน
อ่า
ครับผม
สรุปก็คือพี่มิวเป็นคนเริ่มจีบเขาก่อนใช่ไหมตั้งแต่ไปชวนเขามาเล่นซีรีส์
ก็ ไม่นั้นไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว <laughs> อันนั้นบทสมควรจริงๆครับผมก็เคยคุยกันเหมือนกันแล้วก็เหมือนก็ได้ข้อสรุปว่า
อ้าว อ๋อ
ชอบพร้อมๆกันแล้วกัน ครับ
เขินมาถามจริงเนี่ยวันนี้เขินมาเวลาคนเข้ามายินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เขินสิ เขินก็ตอนนี้ก็เขินเหมือนกันเวลาเล่าอะไรพวกนี้มันก็ต้องเขินเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
แล้วพี่ไปเล่าในโหรายการ
ครับ
สิ่งที่ต้องจับทุกคืน
เออคือแก้มอะไรอย่างเงี้ยพี่มิวค่ะ
ไอ้ตรงนั้นไม่เท่าไหร่อ่ะตอนที่ปิดแล้วบอกว่าอันนี้จับทุกคืน
เออ
ซึ่งยังไม่ได้เปิดเลยรู้ว่ามันคือแก้ม
เออ
<laughs> เอาก็เรื่องจริงอ่ะ <laughs>
เออ เนี่ยมันทำให้คนแบบ คนไม่มีคู่มันอิจฉาไง
ก็ให้ทุกคนได้เห็นว่าความรักที่ดีมันมีครับผม
เออแต่ว่าเรามีการต้อง
ก็ใจเย็นๆเพราะว่าอย่างของผมเนี่ยก็ รู้จักกันมาตั้งเป็น10 กว่าปีแล้วเนอะเออ กว่าจะมาถึงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
พี่มิวขออนุญาตนะคะ ตอนนี้คือนับว่าเป็นแฟนคุณได้
เป็นอะไรดีนะ ก็ใช้คำว่าเป็น คนที่รักกันมากๆแล้วกันครับ
ชัดเจนดีกว่า
เนี่ยแหละ
คนที่รักกันมาก
แฟนไม่ใช่เรียกแฟนแต่เรียกว่าที่รัก
ที่รักนะเออ
หรือว่าเรียกว่าคู่มั่นดี
อุ๊ย
แซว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 
อย่า
แซว
ไม่เพราะก่อนหน้านี้พี่บอกว่าถ้ากฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านจะมาประกาศ
ใช่ก็ในประกาศไหมล่ะในก็เนตี้ดรีมอ่ะ
เออ
ฝากไปย้อนดูกันแล้วกันครับ
ยิ่งกว่าประกาศนะคะ
โปรโมทรายการเพื่อนด้วย
แล้วมองแผนอนาคตยังไงบ้างเอ่ย
ก็ถ้าวันหนึ่งอะไรแบบเหมือนทุกอย่างพร้อมก็น่าจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ ครับ
พี่มิวค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่ากว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ค่ะมันก็จะมีการคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะหน่อยที่แบบว่า มีคำมาเยอะๆถ้าสมมติว่ามันหนักเกินอาจจะฟ้องได้ ส่วนใหญ่เขาวิพากษ์วิจารณ์ประมาณไหน
อันนี้ไม่แน่ใจเลยเพราะว่า situation นั้นเหมือนเขาเป็นคนพูดเนอะเราไม่ได้พูดเอง ก็รู้สึกว่าเหมือนก็อย่างในที่รายการที่ได้พูดไปนั่นแหละครับผมเพราะว่าเหมือนเรื่องคำวิจารณ์หรือว่ารีวิวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีขอบเขตก็อันไหนว่าตามกฎหมายผิดตามกฎหมายก็ผิดตามกฎหมายนั่นแหละแต่อันไหนไม่ผิดก็ไม่เป็นไร
แล้วตอนนี้ทั้งสองคนปล่อยวางมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าในรายการตุลค่อนข้างที่จะ ซีเรียสมากกว่าสิ่งที่
อืม
คนคอมเมนต์
ก็ตามอย่างนั้นแหละครับ ก็ผมก็ค่อนข้างจะ
ชิวๆ
ก็ <laughs> ใช้คำว่าอะไรนะผ่านอะไรหลายๆอย่างมาแล้วกัน
ประสบการณ์
เราก็เลยรู้ว่าเหมือนขั้นตอนที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็จะบวชเร็วๆนี้
อุ้ย
<laughs> ก็เลยมันน่าจะนิ่งๆหน่อยช่วงนี้
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเอามาฟังนะ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะใจเย็นๆอะไรเงี้ย
เราก็จะเป็นคอยปลอบโยน
ก็คอยปรึกษากันทุกเรื่องเนี่ยแหละครับผม
แล้วก็ถ้าพร้อมก็คือหลังจากนี้ก็
ใช่ก็แต่งงานใช่แต่เดี๋ยวช่วงปลายปีจะบวชก็เรียนเชิญนะทุกคน
มีอนุโมทนา
อนุโมทนาครับ ก็คิดว่าที่ดูไว้น่าจะช่วงปลายตุลาไม่ก็ต้นพฤศจิกาอะไรเงี้ยครับผม
บวชปุ๊บพร้อมเลย นี่
<laughs>
ใช่ไหม
คุณแม่แล้วกันคุณแม่
อ๋อ
ก็ให้ถือกับคุณแม่ไป
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ